สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เป็นคลิปต่อจาก เรือพาราไดซ์ครูซนะครับผม หลังจากที่ เราได้ล่องเรือนะครับ ชมวิวฝั่งแม่น้ำโขงเป็นที่เรียบร้อย ก็ถึงเวลาแล้วนะครับ ที่เราจะต้องบอกลาเรือสำราญพาราไดซ์ครูซนะครับผม เราก็ จะมุ่งหน้ากันไปนะครับ ไหว้พระศรีสัตตนคราชนะครับ พญานาคเจ็ดเศียรของอำเภอ เมืองนะครับ จังหวัดนครพนม หลังจากขึ้นจากเรือมา เราก็พากันเดินไปเรื่อยๆนะครับ กินลมชมวิวนะครับผม ระหว่างทางนะครับ ก็ยังมีนะครับตลาดนัดนะครับ หรือตลาดไหน ก็ยังเปิดให้บริการอยู่ ฝั่งซ้ายนะครับ ก็จะเป็นลานกันเกลานะครับ ก็จะมีผู้คนมานั่งชมวิวนะครับ ตอนกลางคืนกัน บรรยากาศ ร่มรื่นเย็นสบาย มีรูปปั้นเสือนะครับ บางคนก็ถ่ายรูปนะครับ บางคนก็ นั่งนะครับ เป็นคู่ บางคนก็มาเป็นหมู่คณะนะครับ หรือบางคนเขาก็มาคนเดียวครับผม ระหว่างข้างหน้านะครับ ก็จะมีรูปปั้นนะครับ ฝั่งขวาก็จะมีร้านอาหารนะครับผม ร้านนี้น่าจะเป็นร้านก๋วยจั๊บยวนนะครับ ที่เป็นที่ขึ้นชื่อของ จังหวัดนี้ครับผม ข้างหน้าก็จะมีรูปปั้นนะครับไก่ บางคนก็จะมาถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับ ไก่1ไก่2ไก่3ไก่4ตัวนะครับ ก็คงจะเป็นพ่อไก่กับแม่ไก่แล้วก็ลูกไก่ครับ เราก็พากันเดินไปเรื่อยๆครับ ก็ไม่ไกลนะครับ มองไปข้างหน้าก็จะมองเห็น ลานพระศรีสัตตนคราชอยู่เบื้องหน้านะครับ เราก็พากันเดินถอดน่องไปเรื่อยๆครับ ก็จะมีรูปปั้นอีกอันนะครับ เมื่อมาถึงเราก็ได้ยินเสียงดนตรีครับผม อารมณ์ก็จะเป็น โปงลางนะครับ เราก็พากันต้องหยุดดูสักพัก และน้องในกลุ่มเราก็อดใจไม่ไหวนะครับ ก็เข้าไปร่วมนะครับ กับวงดนตรีของน้องๆพี่ๆเขานะครับ เราก็ชมบรรยากาศ ของน้อง กับกลุ่มวงดนตรีกันได้เลยครับ
ทิปเท่าไหร่ ทิปเท่าไหร่ครับ100เต้น1,000เลยนะ
หลังจากที่น้องเขาสนุกเต็มที่แล้วนะครับ เราก็มุ่งหน้าไปที่ลานพญาศรีสัตตนาคราชนะครับ ตอนนี้ผู้คนก็เยอะมากครับผม เราก็มาชมบรรยากาศนะครับ ก็เป็นบรรยากาศนะครับ ตอนนี้
ครับ
ก็จะประมาณสักสองทุ่มครึ่งได้นะครับ
จุดธูปก่อนครับจุดธูปจุดธูป
เราก็อยู่ที่ลานพญาศรีสัตตนาคราช
จุดธูปจุดเทียนนะครับแล้วก็
ตำนานนะครับพญาเจ็ดเศียรนะครับ
ว่านะโมสามจบแล้วก็ท่องคาถา
ตำนานพญานาคเจ็ดเศียรครับ นี้เป็นบรรยากาศที่ถ่ายมาฝากนะครับ เพื่อนๆทุกคนนะครับผม ครับเราก็มาชมบรรยากาศรอบๆนะครับ ของพญาศรีสัตตนาคราชกันครับผม อันนี้ก็จะเป็นบริเวณด้านหลังนะครับ ดูสิครับเป็น แสงไฟส่องนะครับสีเหลืองอร่าม สวยงามมาก
นครพนมยามค่ำคืนนะครับ
เมื่อเราทำการนะครับไหว้สักการะเสร็จเรียบร้อยเราก็เก็บรูปภาพกันนะครับไว้เป็นที่ระลึก แล้วเราก็เข้ามาดูนะครับประวัติ ความรู้นะครับ ต่างๆที่ข้างในพิพิธภัณฑ์นะครับ โดยมีน้องนะครับเป็นผู้ บรรยายให้เรานะครับเพื่อเพิ่มความเข้าใจมากขึ้นนะครับกับคนพื้นที่ในพิพิธภัณฑ์ของพญาศรีสัตตนาคราช
ก็มีบวงสรวงทุกปีเนาะใช่ไหมเป็นเทศกาลบวงสรวงทุกปี
สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชม รับฟัง ช่องของผม ยังไงก็เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ